One two three สวัสดีครับ เอฟ ซี คำสาปฟาโรห์ทุกท่าน เราก็มาต่อกันให้จบฉบับที่ หกสิบเจ็ด ในเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นกันในคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่าเหลืออีกไม่มากเท่าไหร่เล็กน้อยนะครับผมอ่าครับ ในคลิปที่แล้วก็จบลงที่ตอนนี้ ซึ่งเป็นเงาปริศนาสามคนนะครับผม เราก็มาพบกับตอนต่อไปได้เลยครับผมแครอก็ฟื้นขึ้นมาจากอาการป่วยแล้วนะครับ สองคนนี้ก็คือชายที่เคยถูกขังคุกร่วมกับเนบาเมนนะครับผม ก็เดินทางมาที่อียิปต์นะครับตัดกลับมาทางด้านเมมฟิสนะครับผมส่วนทางด้านเจ้าชายอิสมินนะครับ ก็ถูกจับไปยังอาณาจักรเทรอสแล้ว แล้วก็จากจากภาพที่เราชมกันก็มีลักษณะเหมือนว่าจะยอมรับที่จะแต่งงานกับองค์หญิงทามิลิสนะครับผมแครอนะครับสดใสร่าเริงนะครับผม ท่าทางคงหายดีนะครับ ทันใดนั้นเองก็ปรากฏเงาปริศนาชายสามคนอยู่บริเวณด้านหลังของแครอนะครับผม ตามภาพนี้นะครับผม เมมฟิสก็ร้องขึ้นมาแครออ่านะครับ ผมเริ่มจะเข้าใจบางคำแล้ว อย่างคำเนี้ย อ่านว่าแครอนะครับผม แครอ มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับแครอ เมมฟิส ก็ คว้าอาวุธ ขึ้นมาทันที นะครับ นับเทล่าตีตี้แครอนะครับผม แล้วก็มีคนซุ่มอยู่ บริเวณเงามืด วงกลมขาวๆนี่ คืออะไรอ่ะ อ่านี่นะครับก็คือ โฉมหน้าของชายปริศนาสามคน แล้วก็เมมฟิส ตื่นตกใจบางอย่าง ตัดกลับมาที่แครอ ทันใดนั้นเองชายทั้งสามก็ มุ่งเข้าไปหมายจะสังหารแครอด้วยอาวุธมีดตีตี้ ขวางเอาไว้ได้นะครับผม มาอีกแล้วครับผู้ที่จะลอบสังหารแครอนะครับผม ตีตี้ก็เข้ามาขวางไว้ ใครกันเนี่ยที่จะมาฆ่าแครอ ข่วนหน้าเลยครับตีตี้ ถึงกับข่วนหน้า พวกโจร ที่ลอบเข้ามาหมายจะฆ่าแครอนะครับผม องค์หญิงแห่งนายถูกลอบทำร้าย แย่แล้ว องค์หญิงถูกถูกลอบทำร้าย อืมครับ เมมฟิสได้ยินอย่างนั้น จึงรีบวิ่งไปหาแครอ พร้อมด้วย ฮิวเลีย เอ่อ ราชินีแห่ง อามาซอนเนสนะครับ เจ้าโจรสามคน กำลัง ต่อสู้อยู่กับตีตี้ที่เข้ามาขัดขวางไว้ ทันใดนั้นเองตีตี้ก็โดนแทงเข้าที่แขนนะครับ เอาละสิ ตีตี้โดน โดนแทงครับ เพื่อปกป้องแครอ ทันใดนั้น ฮิวเลียและทหาร ก็เข้ามาล้อมไว้ พวกเจ้าเป็นใคร บังอาจมาก นี่ครับ ตีตี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับถูกแทงไป ทหารมาพอดีและฮิวเลีย ถ้าไม่ได้ตีตี้นี่ แครอแย่แน่เลย ทางด้านเมมฟิส ก็มาถึงพอดีนะครับผมพร้อมด้วยอาวุธดาบ แครอ พลางก็กระโจนเข้าใส่ พวกโจรนะครับผม และฟันไปทีหนึ่ง โอ้โห ตีตี้เลือดโชกเลย แครอตกใจสลบครับ แต่ตีตี้โดนแทงแต่ไม่เป็นไรสติยังอยู่ คนโดนแทงไม่สลบ แต่นางเอกของเราสลบไปแล้ว น่าสงสารตีตี้ครับตอนนี้ หลังจากนั้น เจ้าโจรร้ายกับเมมฟิส ก็ได้ปะทะกัน เมมฟิสก็ขว้างดาบไปใส่โจรไปที่เสียบที่คอมัน ควับ เสียบเข้าที่คอเลยครับผม แครอเธอเป็นยังไงบ้างแล้วก็วิ่งไปประคองกอดแครอนะครับ แครอ เจ้าเป็นยังไงบ้างแครอ ใครกันเป็นผู้ส่ง มือสังหารเข้ามาหมายจะฆ่าแครอ ปลอดภัยดีไหม แครอของข้า แล้วก็ประคองกอดแครอไว้ในอ้อมอกครับผม เราไม่เป็นไร แต่ตีตี้ได้รับบาดเจ็บ ไปดูตีตี้ก่อนเถอะ ทางด้านตีตี้นะครับผมก็บาดเจ็บสาหัสเลยครับ นับเทล่า ตามหมอมานะครับเมมฟิส ก็สั่งการนับเทล่าตามหมอมารักษาดูอาการตีตี้โดยด่วน แครอ แครอก็เข้ามาดูอาการติตี้นะ ขอบใจมากนะติตี้ ถ้าเราไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้เธอช่วยไว้ ป่านนี้เราอาจจะแย่แน่ ไม่เป็นไรค่ะองค์หญิง แค่องค์หญิงปลอดภัย กระหม่อมก็มีความสุขเพคะฮะ เพคะ นะครับ ตีตี้นะครับผม ขัดขวางโจรไว้อย่างกล้าหาญนะครับผม ทางด้าน ฮิวเลียและ แม่ทัพมินูเอลก็ ควบคุมตัว ผู้บุกรุก ทหาร เอ้ย โจรที่ลอบเข้ามาหมายจะฆ่าแครอไว้ได้นะครับผม หน้าแดงอีกแล้วครับเมมฟิส ทางด้านประชาชน ทางด้านราษฎรที่มาเฝ้าดูอาการแครอ ต่างก็ แตกตื่นที่ได้รับข่าวว่าแครอถูกลอบสังหารนะครับผม หรือว่า ดีใจที่ได้รับข่าวว่าแครอฟื้นแล้ว อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม ครับ อ่าจบนะครับผม จบฉบับที่หกสิบเจ็ด ที่ ที่ ราษฎรที่มารอดูอาการแครอนั่นเองนะครับ เหตุการณ์ก็จบลงตรงนี้กับฉบับที่หกสิบเจ็ด นะครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ สรุป ฉบับที่หกสิบเจ็ดนี้ก็คือฉบับ ล่าสุดแล้ว ที่ชาวโลก ได้อ่านกันนะครับผม ฉบับที่หกสิบแปด ยังไม่ตีพิมพ์เลยนะครับผม แต่ทางญี่ปุ่นน่ะ คาดว่าจะตีพิมพ์ เดือนกุมภานะครับสำหรับฉบับที่หกสิบแปด ส่วนฉบับที่หกสิบเจ็ดถ้ามีภาษาไทยตีพิมพ์ผมก็จะเอา มาให้ชมกันนะครับผม สรุปเหตุการณ์ล่าสุดของคำสาปฟาโรห์ก็คือ แครอ ก็ ฟื้นจากอาการเจ็บป่วยนะครับผม กลับถึงอียิปต์ โดยปลอดภัยพร้อมกับเมมฟิสส่วนทางด้านเจ้าชายอิสมินก็ ไปเคลียร์ปัญหาของตนกับเจ้าหญิงทามิลิส และถูกกษัตริย์เทรอสควบคุมตัวไปที่ อาณาจักรเทรอสและจาก รูปการคาดว่า เจ้าชายอิสมินจะยอมที่จะ แต่งงานกับเจ้าหญิงทามิลิสนะครับผม นี่ก็คือคำสาปฟาโรห์ฉบับที่ หกสิบเจ็ดอ่าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับผมขอบพระคุณ ทุกท่านที่ติดตามนะครับผม แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะเอาฉบับที่หกสิบ มามาชมให้มาให้ชมต่อนะครับจากจากคลิปก่อนหน้าที่ฉบับที่ห้าสิบเก้าที่จบลงไปแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องราวในช่วงของราชินีชีบ้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ